หลังนี้มีอาการแล้วครับ นูยังเนี่ยโอ้ ลันเหรอครับ มีแต้มพุ่นน่ะ นั่งอุดปูดอยู่ กลับหายเหรอครับ โอ้มีแต้มครับเบิ้ง สุดยอดอีกแล้วครับแต้มเนี่ย สวัสดีครับผมกลับมาพบพ้อกับลูกจ้างอิสระอีกคือเก่าเหมือนเดิม พาพี่น้องมาดักหนูนะครับเนี่ยหมายของเฮามื้อนี้เป็นป่าอ้อยที่เพิ่นตัดแล้วใหม่ๆเนาะครับเนาะนี่ละเพิ่นตัดแล้ว เพิ่นเพิ่งขึ้นไปเซตเมื่อกี้นะครับเฮาก็สิใส่นี่ละตามแนวที่นี่ละเนาะที่เพิ่นตัดฝั่งนี้ฝั่งนี้ยังเหลือครับ มาเบื้องหลังแรกของเฮาเลยครับ ว่าเฮาสิใส่หม่องจังได นี่เป็นทางที่ เพิ่นกองเข่าเนาะครับเนาะเนี่ย เพิ่นถางป่าอ้อยกองเข่า เฮาก็สิมาใส่ค่ามันหลงเหลืออยู่เนาะครับเนาะ พาพี่น้องเขามาเบิ่งครับนี่ ทางก็ไคแน่อยู่ แต่ว่าสิมีโตบ่ เขามาในป่าอ้อยค่อนข้างที่จะมืดนะครับมื้อนี้เขาก็จะใส่ก็ เป็นกับดักโมดิฟายของเขาเก่าละครับเนี่ย เป็นกับดักโมดิฟายสไตล์ลูกจ้างอิสระเนาะเหยื่อก็เป็นขี้ไต้คือเก่าละครับ วางไว้นี่แหละครับขีดด้วยหัวเชื้อของเขาเราก็วางไว้ มีหมองมัดบ่เนาะบ่เนี่ย มัดไว้ทั้งใดล่ะ หาแนวมามัดก่อนครับ หลังแรกเขาก็เสร็จซ้ำนี่แหละครับเบื้องหลังต่อไปเลยครับบัดนี้ มาเบื้องหม่องที่สองแล้วครับเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นทางดีอยู่ ทางเลียนมานะ ค่อนข้างที่จะมืดเนาะครับเนาะ นี่ครับ หลังที่สองเป็นชีใต้ค่อนข้างที่จะเก้าแน่เขาก็สิจุดแน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ เพื่อให้มีกลิ่น หอมเกิดขึ้นมาอีกนิดนึง นี่ครับซ้ำนี่ละ ห่างเราก็ฉีดหัวเชื้อ 6G ใส่คือเก่าแล้วครับ นี่ครับ หัวเชื้อ 6G พิชิตหนูป่าอ้อย โอ้มืดครับ ไม่เห็นแล้ว ครับเรียบร้อยไปอีกหลังนึงแล้ว เห็นมืดบ่ ทางแลนครับเจ้าจะเป็นหนูยังบ่เนี่ย เขาก็ที่ จุดคือเก่าละครับขีดใต้ ช่วงนี้ไม่ได้ขีดใต้เก่าส่วนหลาย เนื่องจากมื้อนี้ค่ำแล้วก็สิได้ดักให้พี่น้องเขาเบิ่งหลังเดียวนี่ละหลังสุดท้ายเนาะครับเนาะ อีกหลังเดียวนี่ก็ พอละ พอผมสิเฝ้าอยู่ครับหอก็ใส่กลับได้บ่กี่หลัง จังไหนเขาก็สิมารุ่นน้ำกันมืออื่นเศร้าพุ่นล่ะครับเท่เดียวรถ คืนนี้บ่ได้มารุ่นหรอกครับเพราะว่า ได้อยู่ใกล้บ้าน บ่จำเป็นต้องมาเลาะดอก ครับเรียบร้อยแล้ว ออกมาทางนอกก็ค่ำพอดีครับตะเวนตกดินไปแล้วพุ่น จังใดกับพ่อกันมื้ออื่นเช้าเลยครับ พบพ้อกันยามมื้อเช้าครับ พาพี่น้องเขามายามหนูที่เขาดักไว้หวานนี่แหละครับ ช่วงนี้ก็ตะเวนกำลังสิขึ้นเนาะครับเนาะล่ะ ยามแต่เช้าเนี่ย มาลุ้นน้ำกันเลยครับบัดเนี่ยว่าเขาสิมีความหมานมาฝากพี่น้องบ่สำหรับ หมายป่าอ้อยตัดแล้วใหม่ๆเมื่อนี่ เขาก็สิใส่ใหญ่ๆไว้ทั้งข้างนี่แหละ ย่างกายกลับ บอลัน นี่บอลัน หลังนี้ก็บอลันนี่ครับ ไปพาพี่น้องเขาไปเบิ้งทั้งพูนครับบ่เนี่ยทั้งนี้ดักไว้สองหลังบ่ถือเลยครับบ่ลันเลย ครับ มาเบิ่งข้างนอกเลยครับบัดนี้ ยามยาวไปเลย อยู่นี่ สี่หาหลังอยู่ดอกครับ ยังบ่ลั่นอยู่ เพิ่นตัดแล้วเขาคาดว่าหนูมันสิเข้ามานี่ครับเขาก็เลยใส่ยายไปนี่ล่ะ จักสิมานบ่มานดอกรุ่นน้ำกันไปครับ ยังบ่ลั่นอยู่ครับ กลับลั่นแล้วครับหลังแรกของเขา โอ้เพีย เดี๋ยว เบิ่ง มีเต็มแล้ว เต็มแรก อุ้ยครับเบิ่งเต็มแรก สวยงามอยู่ครับ ให้มาเบิ่งข้างนอกเลยครับ โอ้สวยสวยสวยครับสวย เบื้องหลังนี่ก่อนครับบัดนี้ คือบ่หลังนี่ หลังนี่กัดมุนแต่ว่าบ่มาครับ คือสิแม่นตัวบางหันละมั้งตัวเดียวกันละมั้ง หมองนี่บ่มีหนูครับเฮาก็สิปุ่นละข้ามไปพูนเลยครับบัดนี้ หมองใส่บ่หลายเป็นหมอง ละสี่หลังหาหลังสองหลังก็มี เบิ่งหมายนี่เลยครับ อยู่ไสล่ะ มีแต้มครับเบิ้ง ห้อยกัดมุนอีเล่เลยครับ หนูยังแล้วเนี่ย ใส่กระดูกกรอบตัวครับเนี่ย สองแต้ม หมายที่สองของเขาแล้วครับ ใส่ละใส่ปลาอ้อยนี่หายากครับ โบราณครับ โบราณอีก โอ้ยามมาลายลังเลยนะครับหัวก็ได้สองแต้ม <laughs> มื้อนี้ จะเป็นจังได ลุ้นน้ำกันต่อไปครับ มันตัดอ้อยแล้วมือครึ่งขึ้นมือวานเนี่ยครับตอนเขามาใส่นะมองนะ ใส่หลักครับโอ้นี่ ขอด โบราณ อ๋อมันที่ถือบ่ล่ะ อยู่ใส่ละโอ้พี่หมายอยู่พี่ กลับหายแล้วครับ โอ้มีแต้มครับเบิ้ง คุณนะ โอ้มีแต้มมีแต้ม แต้มเป็นจังได น้อยใหญ่ซ้ำใดเอามาให้พี่น้องเขาลุ้นน้ำกันครับ โอ้ สุดยอดอีกแล้วครับแต้มเนี่ย ห่างๆแต่ว่าเน้นๆครับ เนื้อเน้นๆโอ้โหสุดยอดแล้วครับ มีรุ่นเหรอครับ ยามหลังนี้แล้วเขาก็จะข้ามไปยามฟังพูดแล้วครับบัดนี้ เสร็จละกลับหลังนี่ บลันครับ หลังนี้บ่มาเลยครับห้อยทางดีอยู่ด้วยครับมึง ฮะ กลับลันเหรอครับ อ๋อ ลันบ่อยู่ คือบ่อยู่อ่ะ ไปทางใดล่ะ ลานฟ้าวติ หอยเลือดครับ หอยเลือดสดๆเลย โอ้ พุ่นอ่ะ ไปทั้งพุ่น เดี๋ยวน้ำไป น้ำหอยเลือดไปก่อนครับ เลือดนะเพี่ บ่เห็นดอกเบิ่งทรงเดี๋ยวจังมาหาใหม่เนาะครับเนาะเดี๋ยวพยายามหลังนี่หลังสุดท้ายเขาก่อน เบื้องหลังสุดท้ายเขาก่อนจังพยายามใหม่ นี่ครับหลังสุดท้ายเขา สุดท้ายบ่ลั่นครับ เดี๋ยวครับหาหนูก่อน หาเบิ่งคามันอยู่น้ำมันนี่เนาะครับเนาะ ขามมายามฟังนี่อีกครับอยู่นี่เขาใส่ไว้บ่กี่หลังดอก หลังที่เห็นเลือดว่างหันนะครับ หมามันเอาไปกิน <laughs> ผมเห็นหมาเล่นญาติกันอยู่ไล่บ่ทันครับ สงสัยจะเป็นหมาละดึงไปกิน เสียดายเนาะครับเนาะ ผมว่าอยู่กลับเป็นอย่างคือตีบ่อยู่สนอก มันแค่แม่นหมาคาบไล่กันอยู่พุ่นน่ะ ลันเหรอครับ มีแก้มพุ่นน่ะ นั่งอุดปูดอยู่ ตายไปนี่ มันก็มันตายไป โอ้ตายแล้วครับ ตายใหม่ๆอยู่ แต้มงาม แต้มงามมาอีกแต้มนึงแล้วครับ โอ้ปากยังอยู่กับขีดไทยอยู่ ครับ สวยงามอีกแต้มนึงแล้วครับ ห่างครับอ้อยหมองนี่บ่ค่อยมีหนูเพราะว่ามันเป็นอ้อยเพิ่นจงไว้แต่เฮ็ดพันธุ์นะครับ ฟังทั้งนี้ตัดหมดแล้วนะ คาดว่าหนูมันที่เข้ามาอยู่นี่ล่ะก็เลยมาดักครับแต่ทั้งนั้นบ่มี แต่ที่โค้งไปอีกทางหนึ่งพูดเนาะครับ หลังนี้ดู บ่ลันครับ เอาก็สิไปพุ่นละครับอันนี้โคก มาเบิ่งสองหลังสุดท้ายครับ ยามม้าพุ่นบ่ถือจักหลัง <laughs> สี่หาหลังหรอ สองหลังสุดท้ายหลังนี้กับหลังนี่สงคือเนี่ย บ่ลันครับ ทางก็ดีด้วยครับเรียน ไม่เยี่ยมเลย หลังนี้มีอาการแล้วครับ นูยังเนี่ย หนูพกตัวงามๆรุ่นกระดูกกรอบนี่แหละครับ ครับ ติดใหม่ๆเลย ครับ เหมือนแล้วครับกลับเขา ไปสรุปผลงานกันแล้วครับบัดเนี่ย มาเบิ่งความหมานของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับนี่แหละ <laughs> ความหมานของเฮานะนี่แหละครับ 1 2 3 4 5มื้อนี้มีความหมาน5แต้มครับมื้อนี้ก็แต้มงามๆอยู่ดอกครับสำหรับมื้อนี้ก็ได้เนาะ มื้อนี้เฮาใส่กลับกับ30หลังคือเก่าล่ะครับแต่ว่ามื้อนี้บ่ค่อยหมานปานใดเพราะว่าเพิ่นตัดอ้อยไปไหมนะเขาคิดว่าหนูมันสิย้ายเข้าไปเนาะเขาก็ใส่ข้างริมที่เพิ่นตัดอ้อยนะครับปรากฏว่ากับความหมานกับอย่างที่เห็นนี่แหละเนาะครับเนาะมื้อนี้เขาก็ใส่ก็เป็นเหยื่อขี้ใต้ครับ กับดักโมนิฟายนะครับ แต่ส่วนที่ขาดบ่ได้ก็คือหัวเชื้อดักหนู 6G เนี่ยครับเนี่ยเขาก็ใส่ตัวนี้มาตลอดแล้วเนาะฉีดคู่กันแล้วก็วางดักเลยครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมายมาฝากพี่น้องซ้ำนี่แหละครับเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจขอบคุณทุกๆท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมา พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ เอา <laughs> หนูรุด ครับ